ผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับท่านผู้ชมครับหากมีหน่วยงานของรัฐไม่ปฏิบัติหน้าที่ของรัฐตามหมวด 5 ของรัฐธรรมนูญก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชนเช่นกรณีที่มีหน่วยงานของรัฐกำหนดแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าซึ่งอาจส่งผลให้ราคาไฟฟ้าสูงขึ้นประชาชนย่อมมีสิทธิ์ฟ้องร้องหน่วยงานของรัฐต่อศาลรัฐธรรมนูญได้นะครับศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นองค์กรพิทักษ์ความเป็นกฎหมายสูงสุดของรัฐธรรมนูญและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้มีการพิจารณาวินิจฉัยเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเกริ่นมาจะเป็นอย่างไรติดตามชมพร้อมกันครับ
ผมทราบข่าวมาว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยได้กำหนดยุทธศาสตร์และแผนพัฒนาสำหรับการผลิตไฟฟ้าในอนาคตทำให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนี้มีสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าลดลงไม่ถึง 51% ส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับเขาจะให้บริษัทเอกชนเข้ามาผลิตไฟฟ้าแทน
อะไรนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็เราต้องเสียค่าไฟฟ้าแพงขึ้นแน่เลยครับ
หนูว่าเราควรปรึกษาดรเท่าเทียมค่ะ ท่านจะให้คำตอบเราได้
ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยท่านสิทธิพันธ์สามารถยื่นคำร้องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ เพราะท่านมีหน้าที่ที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนหรือว่าความไม่เป็นธรรมกับประชาชนได้ครับ
เมื่อนายสิทธิพันธ์ได้ยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน และผู้ตรวจการแผ่นดินเห็นว่ากระทรวงพลังงานยังไม่ได้แก้ไขให้ถูกต้อง จึงเสนอต่อคณะรัฐมนตรี ซึ่งคณะรัฐมนตรีสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว แต่นายสิทธิพันธ์เห็นว่าการสั่งการของคณะรัฐมนตรีนั้น ยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องครบถ้วน และนายสิทธิพันธ์ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 51
หลังจากศาลรัฐธรรมนูญได้มีการไต่สวนจากเสนอความคิดเห็นของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงได้วินิจฉัยการกระทำของผู้ถูกร้องที่ให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตไฟฟ้าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญตามมาตรา 56 วรรค 2 ประกอบมาตรา 3 วรรค 2 ให้มีข้อแนะนำว่า รัฐโดยคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติและคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานต้องดำเนินการกำหนดกรอบหรือเพดานของสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าของเอกชน ในระบบผลิตไฟฟ้าของประเทศ และกำหนดปริมาณไฟฟ้าสำรองอันเกี่ยวกับสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าของเอกชนอันส่งผลต่ออัตราค่าไฟฟ้าที่เรียกเก็บจากประชาชนให้สอดคล้องและใกล้เคียงกับความเป็นจริงตามความต้องการการใช้ไฟฟ้าของทั้งประเทศในแต่ละช่วงเวลาหากกำหนดกำลังไฟฟ้าสำรองสูงเกินสมควรและก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประโยชน์สาธารณะอาจถูกดำเนินการโดยองค์กรอื่นหรือศาลอื่นได้
จากการไต่สวนของศาลปรากฏว่าทางฝ่ายรัฐบาล มีพยานหลักฐานมายืนยันว่า ค่าไฟที่สูงขึ้นเนี่ยมาจากค่าก๊าซธรรมชาติที่แพงขึ้น ผมเข้าใจแล้วครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ แม้แผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าจะปฏิบัติหน้าที่ของรัฐได้ถูกต้องครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญก็ตาม แต่ศาลรัฐธรรมนูญได้เล็งเห็นถึงเรื่องสิทธิและเสรีภาพของประชาชนนะครับ โดยมีข้อแนะนำต่อหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการกำหนดกรอบของสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าของเอกชน ในระบบผลิตไฟฟ้าของประเทศ และทั้งหมดที่ท่านได้ชมเป็นเรื่องสั้นจำลองเหตุการณ์ของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 1/2566 ถ้าท่านสนใจท่านดูข้อมูลเพิ่มเติมพร้อมติดตามข่าวสารได้ที่ Line Official และเว็บไซต์สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ